สวัสดีครับทุกคน และชาวโลก ใบนี้ วันนี้เราจะมาเล่น Survival Minecraft กัน แล้ววันนี้ต้องรอกันเป็นชาติเพราะมันแหลกมาก เดี๋ยวมันต้องนิวเลยครับ ยังมีมาโวซาซางั้นนะวันนี้ มาโวบ้าบ้ากัน ผมเป็นคนตั้งชื่อบ้าบ้าอยู่แล้วแหละ มันขี้เกียจตั้งอะ ซีดเก้าเก้าเก้า ตัวตั้งตัว ผมเดา เห็นเพื่อนว่ามีหมู่บ้านหรือเปล่า เอ้ามีเห็นไหม เกิดมาแม่งจะมืดเลยนะ แต่ผมจะไปบ้านบางหนึ่งที่สวยมาก ถ้าท่านผู้ชมดู คลิป ทำลายเองกับมือผมแล้ว ท่านผู้ชมจะเห็นแบบเมืองนี้ผมใช้ซีดนั้นนะแล้วผมจะพาไปที่บ้านที่สวยสุดในโลกแล้วผมต้องไป blacksmith ก่อน เพราะผมโลภมากมันเป็นคนชอบเอาของแล้วก็ ต้องหาอะไรมาอุดตรงนี้ด้วย หาอะไรล่ะครับ โอ้เวนชิดแล้วครับ ชิดดูครับโอ้โหชิดดูครับ ชิดดูครับชิดดูชิดดู นี่ครับนี่คือบ่อเกิดแห่งความชั่วทุกประการนะเราต้อง มันจะเป็นแบบอย่างที่โคตรน่าพิศวงเลยนะฮะ บิดก่อนนี้บิดได้ไหมเนี่ยเออวันนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบสองจุดหนึ่งเพิ่งออกมาใหม่เนี่ย ออกมาใหม่เป๊ะอะไรครับออกมานานนะครับแต่ว่าผมผมเล่นแบบของปลอมมามาก่อนเนี่ยตอนนี้เขาเล่นของแท้แล้วนะแล้วเราก็ต้องเป็นคนที่นิสัยแย่นะแล้วก็จะมาขโมยอาหารวิลเลจเจอร์เขานะ แล้วเราก็จะนิสัยดีในการบุกใหม่ แล้วก็จะทำลายทุกอย่างอยู่บนโลกนะเฮ้ยไม่ใช่ ผมไม่จะทำลายหรอกผมเป็นคนดีนะ สมุนเลย กดผิดโทษทีนะวิลเลจ โทษทีนะวิลเลจเข้ามาได้แบบนี่ไงบ้านที่สวยที่สุดเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าคนละหลัง แต่ว่าบ้านนั้นมันมืดมากเลยแต่ผมต้องไปดูทอดจากบ้านของคนอื่นๆมั่ง เพราะว่าแต่คุณไปยืนในวันนั้นสงสัยว่าคุณคงจะอยากลงไปอาบน้ำใช่ไหมครับขอบคุณครับไปแล้ว ไม่ใช่บ้านนี้นะเมื่อก่อนชอบบ้านนี้แต่ว่า มันมีบ้านหนึ่งอะสวยกว่านี้ มันอยู่ไหนวะเอ้ยเดี๋ยวลืมไปเอาของว่ะ จำไม่ได้แล้วว่ะเอาของอะไรไปวะ ตามจริงผมมีโปรแกรมนี้นานแล้วแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ตอนนั้นมันก็ใช้ได้ตอนนี้ โชคดีเลยยึดขี้ ได้นี่มาด้วย อยู่ไหนแล้ววะ บ้านที่ผมบอกว่าสวยอยู่ เฮ้ยมันอยู่แถวนี้นี่โอ้ยโทษทีตด คงจะไม่ได้ยินสินะว่าผมตด เพราะผมเป็นคนที่ตดเบาแต่กินแรงนะ จริงๆนี่ เรื่องจริงนี่ต้องเข้าสินะเข้าไม่ได้ด้วย แล้วมีอาหารสำรองไว้เต็มเลยนะ แล้วกูอยากเข้าบ้านนี้จริงๆเลยเนี่ยอยากดูช็อต ดูดูอยู่ไหนเพื่อน ไอ้บ้านที่ผมบอกว่าสวยมันหายไป ไม่บางคนบอกพี่มึงหยุดหาบ้านที่สวยแล้วมึง ตัดไม้ดีกว่าถ้ามึงอยากชีวิตรอด <laughs> ไม่เอารักบ้านมามันต้องหาจริงๆนะ คลิปนี้น่าจะไม่เกินสิบนาทีไม่เกิน ไม่รู้แต่ สงสัย เดี๋ยวแม่จะเรียกไปทำการบ้านเดียว สารภาพในการบ้านแม่งยังไม่ทำสักข้อ การบ้านเพียบเลยแหละตอนนี้มันวันศุกร์นี่นะ มันก็เรื่องสมควรมันก็จะสอบไปด้วยโดนเรียกแน่นอน แล้วหาไม่เจอ โอเคแม่แม่นั้นก็ได้อยู่บ้านนี้ก็ได้ โอเคงั้นจะไป ไม้ไม้ด้วยกัน อยู่บ้านไหนก็อยู่อยู่ไปเถอะว่า เราจะค้นของไม่สะดวกดิ อืมเอาบ้านไหนดีวะเอ้ยพูดผิดจะเอาไม้ไหนดีวะเรื่องมากจริงๆงั้นเอา ตัดเลย อยากรู้จังยายมันทำสีสวยชอบ ได้เราไปตัดไม้ ผมเนี่ยเป็นคุณสวาบูไม่โคตรเก่งเลยนะพอเข้าดันเจียนทีเดียวตายทุกรอบนะ เห็นไหมคนเก่งอย่างนี้นี่ เข้าดันเจียนทีไรดีทุกรอบเลย เก่งมากโคตรเก่งเลย คลิปนี้น่าจะไม่เกินเจ็ดนาทีมั้ง เดาไม่เกินสิบเอาแน่ๆ ถ้าแม่เรียกเมื่อไหร่ก็ไป ขุดแล้วเอาต้นใหญ่รูปมาก ลากไม่หายหรอก เออ ทำไมเนี่ยทำไมเราใช้กระตุกกว่าเนี่ย คลิปนี้เอาสักแปดนาทีก็พอ ก็จุ๊บ จุ๊บ โอเคแค่นี้พอ ภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก หวังว่าจะมี farmer แถวๆนี้แม่มันจะมาดูข้าวเรา เราก็ต้องรีบตัดเลยครับโอ้โหตัดมาได้เยอะมาก พอดีพอดี เฮ้ยนี่ไงโอเตโต โอเตโตนา พอดีไปดูจะได้ดูดีดบีดบีดบี ไม่เอาเลยอยู่บ้านนี้บ้านนี้สวย บ้านชอบอันเก่ากันแม่งบ้านชอบอันใหม่มันหาย นี่บรรยากาศสวยไหมล่ะ ติดข้างล่างเยอะมากเลย ข้างบนแม่งก็เสียงไม่ติดเลยแม้แต่อันเดียวนะ แต่นี่ขึ้นบันไดมีเสียงออกเวอร์ชันใหม่สวยว่ะ ยิดขี้ ยิดขี้เอ้ยช่วยด้วยตก อะ ยิดขี้ จระเข้ตีกองงั้นเราต้องไปสำรวจหมู่บ้านกันหน่อย เฮ้ยชิบหายอ้าว เย่ไม่พังใช่ไหม เราจะจบคลิปในการสำรวจหมู่บ้านแล้วกัน อันนั้นอย่าไปสนใจ น้องผมมันดื้ออยู่ อ้าวหิวไม่เป็นไร เดินเดินอยู่ได้มึงเนี่ย มึงนี่เป็นคนน่ารำคาญมากเลยวิลเลเจอร์ รู้ไหมกูอยากฆ่ามึงให้ตายทั้งหมู่บ้าน มานี่คือบ้านจมดินสินะ โอเครำคาญนี้จะครบแปดนาทีแล้วงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย